เออ ชื่นใจ โอ้โห ออกมาอย่างนี้ ความหวัง ความหวังเยอะอยู่นะ อุ้ยสามตัว เฮ้ย ครับ ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อนะครับ อีก สามหมื่นเพชรเนาะ คลิปนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะนะ โอเค เขียนสุ่มต่ออีก สามหมื่น แต่ว่าเรายังเหลือเศษ สองอัน เศษสองซื้อเนี่ย ซื้อจากในนี้ได้ ซื้อ สอง มา โอเค ไปเลย สิบแพ็คแรก ตัดสินใจจะสุ่มอะไรดี ผมว่ากระต่ายนั่นแหละ เออ ฮึบ อืม ลุ้น มีลุ้น ฮึบ อืม ตาหวาน แพ็คแรกก็จัดมาแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะหนึ่งตัวมาก่อนเลย โอเค อันนี้ก็คือต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เป็น อี พี ที่สอง ไม่รู้ว่าผมเว้นช่วงไว้นานหรือเปล่านะ เพราะว่า อ่า ผมติด งานด้วย ติดธุระด้วย ก็เลยเว้นช่วงไว้นานหน่อย แต่มันก็ขอให้แบบคุ้มกับการเว้นช่วงเนาะ โอ้โห เอสเปรสโซ่ อื้อหือ เออ ก็ ถือว่าโอเคนะ อาจจะเอามาทำทีมคอมโบกับ นางฟ้าทะเล แต่ว่าอยากได้กระต่ายมากกว่า <coughs> โอ้ย โอเค สามพันแรกไปแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้สุ่มฟรีสิบนี่หว่า เออ อันนี้สามพัน สามพันครั้งที่หนึ่ง เก้าครั้งนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเราสุ่มเกินมาครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้โห สุ่มเกิน ไปไปไป อืม โอเค อยากได้เศษเยอะๆ อืม โอเค โอเค เฮ้ย เอ้า เมื่อคืนผมลืมตีมังกรนี่หว่า <laughs> อยู่ดีๆมันก็มาสะกิดใจ เมื่อคืนลืมอะไรวะ เออ เมื่อคืนลืมตีมังกรมาสุดท้าย โอเค มา สองตัวไป แพ็คเมื่อกี้ไม่ได้ แพ็คนี้ก็ต้องขอแบบสองตัว ฮึบ อืม ช่วงแบบ ไอดีแบบปั้นเดือนแรกๆเลยอะ ผมสุ่มได้แบบ สี่ตัว สามตัวอะไรประมาณเนี้ย แต่นั้นผมให้เปิดเพื่อนเปิดให้นะครับ อันนี้ผมมาเปิดเองก็คงจะไม่ได้แหละ ตามดวงชะตากรรมของผม ไป อ๋อ ยังไม่ออก ว่าแล้วว่าคือลืมอะไร อ๋อ นอนเพลินเลย ลืมตีมังกร อุ้ย นี่ไงกระต่ายมาแล้ว โอ้ มันเป็นสองดาวได้ใช่ไหมอะ <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องขอดูก่อน อืม ฮึบ อ๋อ ได้อีกตัวหนึ่งจะปั้นเป็นสามดาวนะครับ คือถ้าได้อีกตัวหนึ่งเราพอเลยนะ เราจะไม่ไปต่อ เราจะไม่ฝืน โอเค ไม่ได้ ไป สกิป ถ้า ถ้าเกิดฝืนเดี๋ยวมันเจ็บ ฮึบ ตาแดง แพ็คที่สี่แล้ว ถ้าเกิดจะไม่ผิด อ๋อ ฮึบ ตาแดงอะ หรือเพราะผมแบบกดสกิปวะ เกี่ยวไหม ไม่น่าเกี่ยว ฮึบ ตาหวาน ตัวนี้ต้องได้ ถ้าเกิดได้คือพอนะครับ แล้วก็เราก็จะไปสุ่มของทางด้าน โซนิกกับตัวแอคเนต อยากให้คลิปมันสั้นที่สุดนะ พอขี้เกียจตัดต่อ เอาลงไว้ทั้งอย่างนี้เลย โอ้โห มาตัวแรกเลยวะ แล้วก็กระตุกกระตุกด้วย โอ้โห นม นมมาแทน แต่เรายัง เรายังไปต่อได้นะ ยังไม่เจ็บมาก เออ ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ เอ้ย ได้ว่ะ แพ็คท้ายพอดี ไม่รู้แพ็คท้ายหรือว่าเกินมาแพ็คหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค เกินมาแพ็คหนึ่ง ไม่ <laughs> เป็นไร ช่างมันเกินมาแพ็คหนึ่ง สงสัยผมจะไม่ได้แหละ คงจะต้องสุ่มแค่ห้าพัน ไป ชื่นใจ โอ้โห ออกมาอย่างนี้ ความหวัง ความหวังเยอะอยู่นะ อุ้ย สามตัว เฮ้ย แอคเนตออกปะเนี่ย อุ้ย เราจะไม่หวัง เราจะไม่หวัง เดี๋ยวมันไม่ออก โอ้ย ตัวแรกมาเลยวะ มา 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 ฮึบ อะไรอะ อะไรอะ ตัวอะไร เฮ้ย แอคเนต อ๋อ กระต่าย ไม่ อ๋อ อ๋อ ไรเหล็ก จำฉากไม่ได้ ฮึบ มาเป็น ออกมา เอ้ย เฮ้ย แอกเนต แอกเนตออก เฮ้ย โอ้ เฮ้ย นี่ ฉาก แพ็คแรกก็จัดไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว หลอมหลอม หืม ตัวแท้ง เอ่อ รู้สึกว่ามันจะดีกว่าตัวเชอร์รี่ด้วยนะ สตรอเบอรี่ดิ ใช่ป่าวะ เออ ไม่รู้อะ รอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดได้มาอีกตัวหนึ่งก็คือแบบ ฟินๆเลย ตัวนี้แหละ รอลุ้น ตัวนี้ ตัวนี้ เฮ้ย ออกสองตัวติด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอเค โอเค โอ้ รอบแรกนะครับ ที่แบบรู้สึกว่าแบบตัวเองดวงดีขนาดนี้ น้ำตาที่ไหล <coughs> นี่ สองตัวติด เป็นไง แล้วเราจะหวังอะไรอีกอะ ได้ไหม เฮ้ย ได้ สวย มันกระตุกอะ ตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวก็ยังดี ขอแบบตัวแรกอะจะได้สคริปต์เลย โอ้ ตกใจนึกว่ามาแล้ว ตัวนี้แหละ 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 ฮึบ อ๋อ ไม่ใช่ เอ่อ ลายแหลกเหมือนเดิม ลายแหลกเหมือนเดิม อืม สงสัยได้ปั้นทีมความเร็วแล้วมั้งเนี่ย ดูจากท่า ดูจากท่าที ได้ลายแหลกมาเยอะเหลือเกิน เอ๊ะ มา อีกสามแพ็ค เอ้ย เอ้ย ออกอีกแล้ว สามแพ็คติดสามตัวติด ผมว่า คงจะได้ตัดต่อแล้วแหละ เออ หนึ่งตัวโอเค ตอนแรกกะจะไม่ตัดต่อนะครับ เพราะว่ากะจะมาแบบ แบบ เอ่อ คลิปสั้นๆ แต่ว่าไฮไลท์เยอะเหลือเกิน เราได้กระต่ายบนดวงจันทร์มา สองตัวปะ แล้วก็ แอกเนตอีกสองตัว นมหนึ่ง ไลแลกสอง เอ้ย คุ้มอยู่นะ ฮึบ อุ้ย ตกใจ เห็นม่วงๆมา มาเดือ อ่า โอเค อีกสองแพ็คครับ อันนี้เกลือ ข้ามไปเลย คือผมยังไม่ได้เศษไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะ เศษสักเศษหนึ่งก็ยังไม่ได้นะ เท่าที่สุ่มมา มันไม่เหมือนตัวเพียววานิลานะ ตัวเพียววานิลามันคือมันยังได้เศษ แต่ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้เลย อันนี้ อันนี้เท่าที่จำได้นะ คือยังไม่เคยได้เลยจากเศษจากตัวเนี้ย อืม นึกว่าจะออกตัวแรก ต้องมาแล้วไหมอ่ะ ต้องมาแล้วไหมอ่ะ ไอ้ตัวนึงอ่ะ อุ้ยกระตุก แบตเหลือเจ็ดสิบกว่านี่หว่า ระบบปฏิบัติการมันไม่ได้อัพมาหลายเดือนแล้ว โอ้ ข้ามไปเลย คุ้มนะ คุ้มนะ เอาตรง พูดแค่นี้แหละว่าคุ้มนะ แล้วก็ เอ่อ โซนิกใช่ไหม ใช่ โซนิก โซนิก แป๊บหนึ่ง โซนิกอยู่ไหนอะ อันนี้กิจกรรมอะไรอะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน อ๋อ โอเค สุ่ม โซนิกต่อ อีก สิบเก้า ครั้ง ก็เอาแค่นั้นแหละ เอา สิบเก้า ครั้งนี่แหละ ขี้เกียจไปหาเพิ่ม ปึ๊บ อืม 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 อ๋อ ยัง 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 โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบ โอ้โห เยอะว่ะ โอ้ โอเค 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 รูนแรกมาแล้ว รูนสองมาต่อ สาม อุ้ย นึกว่าสี่ อุ้ย ยัง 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 ยังไม่ออกมาอีก อุ้ย เฮ้ย สีเหมือน รูปร่างเหมือนกัน แต่มาได้ ได้มาห้าร้อยเพชร โอ้ย ได้เสา โอเค มันจะครบยังอ่ะ หรือว่าขาดอันไหน มาได้มาสองร้อย ขาดสามอันนะครับ ขาดสาม สามอย่าง นี่ ขาดสามอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมต้องหามาอีกหมื่นหนึ่ง ใช่ ต้องหามาอีกหมื่นหนึ่งเพื่อมาสุ่ม แบบการันตีเลยนะ แล้วก็มาดูตัวใหม่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหม่ อ๋อได้เศษมาหนึ่งเศษ หมดไปตั้งเยอะได้เศษมาหนึ่งเศษ เฮ้ยแต่ว่าได้ตัวมาสองตัวคุ้มมากๆเลย อืม ทุ่มหมดตัวได้ห้าสามเองอะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ให้อย่างต่ำๆก็อาทิตย์หนึ่งอะโอ้ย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 โอเคสามเก้าเอาสี่สิบเลยแล้วกัน ไปสี่สิบเลย เออเอออ๋อพอพอพอนึกว่าไม่พอ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ